I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes in.
สวัสดีครับพบกับผมเซียนพีอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้วันที่ 2 กุมภาพันธ์นะครับก็วันนี้เช่นเคยนะครับ4คู่เน้นๆที่วิเคราะห์กันมาให้พี่ๆเพื่อนน้องๆได้รับฟังกันนะครับผมแต่ก็ต้องย้อนกลับไปที่เมื่อวานนะครับสำหรับ4คู่ที่ให้ไปก็คือของคู่แรกนะครับวางโบลิเวียนะครับโบลิเวียก็แพ้กับชิลีไป2-3นะครับทางด้านของคู่ที่2นี้วางอุรุกวัยนะครับอุรุกวัยก็เอาชนะเวเนซุเอลาไปถึง4-1นะครับคู่ที่3นะครับวางอาร์เจนตินานะครับอาร์เจนตินาก็ชนะโคลัมเบียไป1-0นะครับแล้วก็คู่ที่4ว่าแน่นอนอยู่แล้วว่าต้องวางแซมบ้านะครับบราซิลนะครับผมบราซิลก็เอาชนะปารากวัยไปได้ถึง4-0นะครับผมก็เสียดายทางคู่ของโบลิเวียมากๆนะครับผม ก็เนี่ยครับ4คู่นะครับมาชมกันได้เลยนะครับคู่แรกนะครับ copa del rey สเปนนะครับราโย บาเยกาโน่นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมายอร์ก้านะครับผม ฟอร์มหน้าหลังสุดของราโย บาเยกาโน่นะครับชนะ2เสมอ1แพ้2ครับนัดล่าสุดก็แพ้กับแอดบินบาไป0-1นะครับทางด้านของมายอร์ก้านะครับ ชนะ2แพ้3ครับนัดล่าสุดก็แพ้กับบียาเรอันไปถึง0-3นะครับ เกมในบ้านของราโยนี่เริ่มแผ่วนะครับเมื่อสะกดชัยไม่เจอติดต่อกันมา2เกมหลังจากชนะหลายนัดติดช่วงก่อนหน้านั้นนะครับอย่างไรก็ตามนะฟอร์มนอกบ้านของมายอร์ก้าก็เรียกได้ว่าแย่เหลือเกินนะครับโดยเจ๊งชัยถึง3จาก4ทริปที่ผ่านมาทุกรายการนะครับจึงให้น้ำหนักมาทางราโยเชื่อว่าคงกลับมาเข้าวินได้อีกครั้งนะครับเพราะว่าสถิติโดยรวมในถิ่นก็ยังคงน่ากลัวนะครับอีกทั้งทางบอลนี่เหนือกว่ามายอร์ก้าค่อนข้างเยอะนะครับผม สถิติเปิดบ้านชนะคู่แข่งถึง3จาก4หนหลังนี่ถือว่าค่อนข้างจะแจ่มนะครับดังนั้นกับราคา 0.5 ขอเลือกวางราโย บาเยกาโน่นะครับเชื่อว่าวันนี้อาจจะเปิดบ้านเอาชนะได้อย่างแน่นอนนะครับผมคู่ที่2นะครับ บาเลนเซียนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกาดิสนะครับผมฟอร์มนัดหลังสุดของบาเลนเซียนะครับชนะ2เสมอ1แพ้2ครับนัดล่าสุดก็แพ้กับแอสมาดริดมา2-3นะครับทางด้านของกาดิสนะครับชนะ2เสมอ2แพ้1นะครับนัดล่าสุดก็ชนะเรมันเต้ไป2-0นะครับผม เกมเหย้าของบาเลนเซียนี่ถือว่ามีของนะครับหลังจากแพ้ครั้งเดียวในรอบ8เกมแล้วก็ยันเสมอกับ2ทีมแกร่งอย่างเซบีย่ากับแอตมาดริดมาแล้วนะครับแล้วก็ชนะ4นัดติดต่อกันในรายการนี้นะครับผมส่วนเกมเยือนของกาดิสนี่ยังเชียร์ไม่ค่อยขึ้นนะครับเมื่อสะกดใจเจอครั้งเดียวตลอด5ทริปที่ผ่านมาในลีกซึ่งพวกเขานี่ยกพลชนะได้แต่ทีมบ๊วยอย่างเลบันเต้เท่านั้นนะครับนอกจากนั้นทางบอลเป็นรองไอ้ค้างคาวเยอะพอสมควรนะครับหลังจากเข้าวินเหนือคู่แข่งเพียงนัดเดียวในรอบ7แมตช์ที่เจอมานะครับผมดังนั้นเลือกให้น้ำหนักไปทางบาเลนเซียมากกว่านะครับฉะนั้นในราคา 0.75 มุมชนะเปิดกว้างนะครับขอวางบาเลนเซียนะครับ บอกเลยว่าลุยนะครับผมคู่ที่3นะครับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาเหนือนะครับผม สหรัฐอเมริกานะครับพบกับฮอนดูรัสนะครับผมฟอร์ม5นัดหลังสุดของอเมริกานะครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับนัดล่าสุดก็แพ้กับแคนาดาไป0-2นะครับทางด้านของฮอนดูรัสนะครับเรียกได้ว่าอยู่ในช่วงฟอร์มที่แย่นะครับ5นัดหลังสุดแพ้รวดเลยนะครับผม นัดล่าสุดก็แพ้กับเอลซัลวาดอร์มา0-2นะครับผม ก็เรียกได้ว่าวันนี้ต้องชนะสถานเดียวนะครับสำหรับสหรัฐอเมริกานะครับเพราะคะแนนนี่เบียดกันหลายทีมนะครับแถมดันแพ้แคนาดามาในเกมล่าสุดนะครับเพราะฉะนั้นเจอกับทีมบ๊วยอย่างฮอนดูรัสที่ยังไงก็ต้อง3แต้มแล้วก็มองจากสถิติฟาดใจ5ใน6เกมหลังในบ้านเนี่ยก็ไม่น่ามีปัญหากับการบวกอีก3คะแนนสำคัญนะครับประกอบกับฮอนดูรัสเนี่ย โดนไป5เม็ดจาก2ทริปที่ผ่านมาก็มีความเป็นไปได้สูงว่า พญา NC ไล่อัดหลายเม็ดแน่นอนนะครับดังนั้นวัดจากสถานการณ์มุมยิงนี่ขาดเกิน2เม็ดนะครับราคาเปิดกว้างนะครับฉะนั้นราคาจุด 1.75 เนี่ยขอวางสหรัฐอเมริกานะครับผม ลุยคู่ที่4นะครับเพื่อนๆคู่สุดท้ายของเราวันนี้นะครับ เม็กซิโกนะครับพบกับปานามานะครับผม ฟอร์มหน้าของเม็กซิโกนะครับชนะ1เสมอ2แพ้2นะครับนัดล่าสุดก็เสมอกับคอสตาริกาไป0-0นะครับทางด้านของปานามานะครับชนะ3เสมอ1แพ้1นะครับนัดล่าสุดก็ชนะจาเมกามา3-2นะครับผม ก็เรียกได้ว่ายังต้องแย่งกันเข้ารอบสุดท้ายนะครับโดยคะแนนห่างกันแค่แต้มเดียวนะครับถึงแม้ว่าชื่อชั้นของเม็กซิโกนี่เหนือกว่าแต่ว่าฟอร์มชั่วโมงนี้ของเม็กซิโกไม่ได้ดุดันเหมือนเดิมนะครับอย่าง3เกมหลังในถิ่นเนี่ยปรากฏว่าสะกดใจเจอครั้งเดียวนะครับล่าสุดก็ทำได้แค่เสมอกับคอสตาริกาไป0-0นะครับเพราะฉะนั้นมาเจอปานามาซึ่งต้องการแต้มอีกทั้งเกมรุกเจ้าถิ่นตันๆไปเหมือนกันนะครับดังนั้น มาเจอกับทีมที่เน้นเกมรับค่อนข้างจะเต็มตัวนะครับก็น่าจะเป็นเกมที่ยากลำบากอีกเกมหนึ่งของเม็กซิโกนะครับดังนั้นราคาที่ออกมาถึง 1.25 เนี่ยเชื่อว่าเม็กซิโกยิงไม่ถึงนะครับจึงขอวัดไปที่บอลรองดีกว่านะครับฉะนั้นเกมนี้ขอวัดใจรองปานามานะครับผมสำหรับวันนี้ครับ4คู่ให้ไปนะครับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็กดติดตามกันได้นะครับหรือว่ากดคลิกได้ที่ลิงก์ตรงคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมร่วมกันพูดคุยแลกเปลี่ยน ทัศนะฟุตบอลนะครับแจกทีเด็ดฟุตบอลทุกวันนะครับผมแล้วก็แนะนำเว็บไซต์ดีๆนะครับของผมนี่เล่นนะครับฝาก1บาทยังได้เลยครับฝากมีแบบฝาก10บาทถอนมาพันอย่างเงี้ยครับกดสัก12คู่นะครับที่เคยประสบการณ์นะครับผมมันดีตรงที่ฝากไม่มีขั้นต่ำเลยนะครับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็กดคลิกมาได้เลยนะครับผม จะแนะนำให้นะครับสำหรับวันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับขอให้เพื่อนโชคดีมีชัยรับทรัพย์กันนะจ๊ะลุย